รีวิวเวฟ 110i ล้วนๆนะครับ เวฟ 110i ล้วนๆ รถสไตล์เดิมมี 10 คัน สไตล์แต่งมี 7 คันนะครับ สตาร์ทมือมี 3 คัน เดี๋ยวรีวิวให้ดูชุดเดิมก่อนนะ อันนี้เดิมล้วนๆเลยนะครับ 24,500 รวมโอนครับ สตาร์ทมือ 29,800 บาท คันนี้สตาร์ทมือเหมือนกันครับ 29,500 บาท คันนี้เป็นสตาร์ทเท้าครับ 26,500 บาท คันนี้ปี 58 ครับ 28,900 บาท คันนี้ 24,500 บาท รวมโอนท่อลอดครับ มาดูสไตล์แต่งครับ คันนี้เครื่องเดิมท่อผ่าหมก 26,500 คันนี้เปลี่ยนท่อใหม่เรียบร้อย เป็นผ่าหมกนะ 24,500 คันนี้ 26,500 คันนี้มาใหม่ครับ แดงล้อแดง 28,500 บาท รวมโอนครับ คันนี้ลูก 53 ครับ ลูก 53 คันนี้โคตรแรงเลย 28,500 นะ สไตล์แต่งเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลย รับประกันตัวเครื่องให้ด้วย คันนี้ดำล้อดำ สวย นิ่ม ท่อไม่ดังมากนะ ท่อเป็นท่อเดิมเลยคันนี้ 28,500 บังลมเล็กสตาร์ทมือ 24,500 บาท รวมโอนครับ คันนี้ปี 59 28,500 บาท 24,500 บาท คันนี้มาใหม่เหมือนกัน 28,500 บาท รถปี 58 เลยนะครับ คันนี้สตาร์ทมือเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลย ล้อแม็กด้วย คันนี้ 31,500 บาทครับ เวฟไอล้วนๆ ลูกค้าท่านใดสนใจ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้นะครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มีหลายคันให้ท่านเลือก ชอบเดิมชอบแต่ง ชอบลูก 53 ชอบแต่งภายนอกผ่าหมก มีให้ครบทุกแบบให้ท่านเลือกเลยนะครับ ราคา 110i ทุกคัน รวมโอนทะเบียนพรบต่อให้ครบเลยนะครับ ทั้งตัวแต่งเครื่องก็รับประกันให้ด้วยนะครับ รับประกันให้ 2 เดือน สนใจยังไงโทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ